2. สมาธิขันธ์ ท่านอานนท์ผู้เจริญ อริยสมาธิขันธ์นั้นเป็นอย่างไรเล่า ที่พระสมณโคดมทรงสรรเสริญ และทรงชักชวนมหาชนนี้ให้สมาทาน ให้เข้าไปอยู่ ให้ตั้งไว้เฉพาะ หมวดอินทรียสังวร มานพ ภิกษุเป็นผู้มีทวารอันคุ้มครองแล้วในอินทรีย์ทั้งหลายนั้นเป็นอย่างไรเล่า มานพ ภิกษุในกรณีนี้เห็นรูปด้วยตาแล้ว ไม่เป็นผู้ถือเอาในลักษณะที่เป็นการรวบถือเอาทั้งหมด รวมเป็นภาพเดียว ไม่เป็นผู้ถือเอาในลักษณะที่เป็นการถือเอาโดยแยกเป็นส่วนๆ อกุศลธรรมอันลามกคืออภิชฌาและโทมนัสจะพึงไหลไปตามบุคคลผู้มีสำรวมอยู่ซึ่งอินทรีย์อันเป็นต้นเหตุคือตาใด เธอย่อมปฏิบัติเพื่อสำรวมซึ่งอินทรีย์นั้น ย่อมรักษาอินทรีย์คือตา ย่อมถึงการสำรวมในอินทรีย์คือตา ในกรณีแห่งอินทรีย์คือหู อินทรีย์คือจมูก อินทรีย์คือลิ้น อินทรีย์คือกาย และอินทรีย์คือใจ ก็มีข้อความที่ได้ตรัสไว้ทำนองเดียวกัน มานพ ภิกษุเป็นผู้มีทวารอันคุ้มครองแล้วในอินทรีย์ทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้แลหมวดสติสัมปชัญญะ มานพ ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะเป็นอย่างไรเล่า มานพ ภิกษุในกรณีนี้เป็นผู้กระทำความรู้ตัวรอบคอบในการก้าวไปข้างหน้า การถอยกลับไปข้างหลัง การแลดู การเหลียวดู การคู้ การเหยียด การทรงสังฆาติ บาทจีวร การฉัน การดื่ม การเคี้ยว การลิ้ม การถ่ายอุจจาระปัสสาวะ เป็นผู้กระทำความรู้ตัวรอบคอบในการไป การหยุด การนั่ง การนอน การหลับ การตื่น การพูด การนิ่ง มานพ ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะด้วยอาการอย่างนี้แล หมวดสันโดษ มานพ ภิกษุเป็นผู้สันโดษเป็นอย่างไรเล่า มานพ ภิกษุในกรณีนี้ย่อมเป็นผู้สันโดษยินดีตามที่มีอยู่ด้วยจีวรเป็นเครื่องบริหารกาย สันโดษด้วยบิณฑบาตเป็นเครื่องบริหารท้อง ภิกษุนั้นจะหลีกไปโดยทิศใดๆ ย่อมถือเอาบาตรและจีวรนั้นหลีกไปได้โดยทิศนั้นๆ มานพ เปรียบเสมือนนกมีปีก จะบินไปโดยทิศใดๆ มีปีกอย่างเดียวเป็นภาระบินไปฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้น เป็นผู้สันโดษด้วยจีวรเป็นเครื่องบริหารกาย ด้วยบิณฑบาตเป็นเครื่องบริหารท้องถือเอาแล้วหลีกไปโดยทิศใดๆได้ มานพ ภิกษุเป็นผู้สันโดษด้วยอาการอย่างนี้แล หมวดเสนาสนะสงัดละนิวรณ์ ภิกษุนั้นประกอบด้วยอริยศีลขันธ์นี้ด้วยประกอบด้วยอริยอินทรียสังวรนี้ด้วยประกอบด้วยอริยสติสัมปชัญญะนี้ด้วย ประกอบด้วยอริยสันตุฏฐินี้ด้วยแล้ว เธอเสพเสนาสนะอันสงัดคือป่าโคนไม้ภูเขาซอกห้วยท้องถ้ำป่าช้าป่าชัดที่แจ้งลอมฟางอย่างใดอย่างหนึ่งในเวลาภายหลังอาหารกลับจากบิณฑบาตแล้วเธอนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า ละอภิชาโลภะแล้วมีจิตปราศจากอภิชาอยู่คอยชำระจิตจากอภิชา ละพยาบาทอันเป็นเครื่องประทุษร้ายแล้วมีจิตปราศจากพยาบาทอยู่เป็นผู้กรุณาหวังประโยชน์เกื้อกูลในสัตว์ทั้งหลาย คอยชำระจิตจากพยาบาทอันเป็นเครื่องประทุษร้าย ละถีนมิทะแล้วมีจิตปราศจากถีนมิทะอยู่เป็นผู้มุ่งอยู่แต่ความสว่างในใจมีสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมคอยชำระจิตจากถีนมิทะ ละอุทธัจจะกุกุจจะแล้วไม่ฟุ้งซ่านมีจิตสงบอยู่ในภายในอยู่คอยชำระจิตจากอุทธัจจะกุกุจจะ ละวิจิกิจฉาแล้วก้าวล่วงวิจิกิจฉาเสียได้อยู่ไม่ต้องกล่าวว่านี่อะไรนี่อย่างไรในกุศลธรรมทั้งหลายเพราะความสงสัย คอยชำระจิตจากวิจิกิจฉา มานพเปรียบเหมือนชายผู้หนึ่งกู้หนี้เขาไปทำการงานสำเร็จผลใช้หนี้ต้นทุนเดิมหมดแล้วกำไรยังเหลือพอเลี้ยงภรรยาได้ถมไป เขาคงคำนึงถึงโชคลาภว่าเมื่อก่อนเรากู้หนี้เขาไปทำการงานสำเร็จผล ใช้หนี้ต้นทุนเดิมหมดแล้วกำไรยังเหลือพอเลี้ยงภรรยาได้ถมไปดังนี้ เขาย่อมปราโมทย์บันเทิงใจโสมนัสเพราะข้อนั้นเป็นเหตุฉันใด นี้อย่างหนึ่ง มานพเปรียบเหมือนชายอีกผู้หนึ่งป่วยไข้หนักทนทุกข์อาหารไม่ตกกำลังน้อย ครั้นเวลาอื่นเขาหายจากไข้นั้นอาหารก็ขึ้นกำลังก็มี เขาต้องนึกถึงการเก่าว่าเมื่อก่อนเราป่วยไข้หนักทนทุกข์อาหารก็ไม่ตกกำลังน้อยลง บัดนี้เราหายจากไข้นั้นอาหารก็ตั้งกำลังก็มีมาดังนี้ เขาย่อมปราโมทย์บันเทิงใจโสมนัสเพราะข้อนั้นเป็นเหตุฉันใด นี้อีกอย่างหนึ่ง มานพเปรียบเหมือนชายอีกผู้หนึ่งติดเรือนจำครั้นเวลาอื่นเขาหลุดจากเรือนจำโดยสะดวกไม่มีภัยไม่เสียทรัพย์เขาต้องนึกถึงการเก่าอย่างนี้ว่าเมื่อก่อนเราติดเรือนจำบัดนี้เราหลุดมาได้โดยสะดวกไม่มีภัยไม่เสียทรัพย์ดังนี้ เขาย่อมปราโมทย์บันเทิงใจโสมนัสเพราะข้อนั้นเป็นเหตุฉันใด นี้อีกอย่างหนึ่ง มานพเปรียบเหมือนชายอีกผู้หนึ่งเป็นทาสเขา พึ่งตัวเองไม่ได้ ต้องพึ่งผู้อื่น เที่ยวตามอำเภอใจไม่ได้ ครั้นถึงสมัยอื่น เขาพ้นจากการเป็นทาสพึ่งตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่งผู้อื่น เที่ยวตามอำเภอใจได้ เขาต้องนึกถึงการเก่าอย่างนี้ว่า เมื่อก่อนเราเป็นทาสพึ่งตัวเองไม่ได้ ต้องพึ่งผู้อื่น เที่ยวตามอำเภอใจไม่ได้ ครั้นถึงสมัยอื่น เราพ้นจากการเป็นทาสพึ่งตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่งผู้อื่น เที่ยวตามอำเภอใจได้ ดังนี้ เขาย่อมปราโมทย์บันเทิงใจโสมนัสเพราะข้อนั้นเป็นเหตุ ฉันใด นี้อีกอย่างหนึ่ง มานพเปรียบเหมือนชายอีกผู้หนึ่ง นำทรัพย์เดินทางไกลอันกันดาร ภิกษาหายากประกอบด้วยภัย ครั้นสมัยอื่นพ้นทางกันดารได้โดยสะดวก ลุถึงหมู่บ้านอันเกษมไม่มีภัย ไม่ต้องเสียโภคทรัพย์ เขาต้องนึกถึงการเก่าอย่างนี้ว่า เมื่อก่อนเรานำทรัพย์เดินทางไกลอันกันดาร ภิกษาหายาก ประกอบด้วยภัย ครั้นบัดนี้เราพ้นทางกันดารได้โดยสะดวก ลุถึงหมู่บ้านอันเกษมไม่มีภัย ดังนี้ เขาย่อมปราโมทย์บันเทิงใจโสมนัส เพราะข้อนั้นเป็นเหตุ ฉันใด นี้อีกอย่างหนึ่ง มานพ ภิกษุพิจารณาเห็นนิวรณ์5ประการ ที่ตนยังละไม่ได้ว่า เป็นเช่นกับการกู้หนี้ เช่นกับการเป็นโรค เช่นกับการติดเรือนจำ เช่นกับการเป็นทาส และการนำทรัพย์ข้ามทางกันดาร และเธอพิจารณาเห็นนิวรณ์5ประการที่ละเสียได้แล้วในตนเอง เป็นเช่นกับการหมดหนี้ การหมดโรค การหลุดจากเรือนจำ การพ้นจากทาส การบรรลุถึงที่พ้นภัย ฉันนั้นเหมือนกันแล หมวดปฐมฌาน เมื่อภิกษุนั้นมองเห็นนิวรณ์ทั้งห้าเหล่านี้ที่ละได้แล้วในตนอยู่ ปราโมทย์ย่อมเกิดขึ้น เมื่อปราโมทย์แล้วปีติย่อมเกิดขึ้น กายของผู้มีใจปิติย่อมสงบ ผู้มีกายสงบแล้วย่อมเสวยสุข จิตของผู้มีสุขย่อมตั้งมั่นเป็นสมาธิ เธอนั้นเพราะสงัดจากกามและสงัดจากอกุศลธรรม จึงบรรลุฌานที่หนึ่ง ซึ่งมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เธอประพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่ว ชุ่มรอบ เต็มรอบ ด้วยปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกนั้น ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัว ที่ปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกนั้นไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี มานพเปรียบเหมือนนายช่างอาบก็ดี หรือลูกมือของเขาก็ดี เป็นคนฉลาด โรยผงที่ใช้สำหรับถูตัวในเวลาอาบน้ำลงในขันสำริด แล้วพรมน้ำหมักไว้ ครั้นเวลาเย็น ก้อนผงออกยางเข้ากัน ซึมทั่วกันแล้ว จับกันทั้งภายในภายนอก ไม่ไหลหยดฉันใด มานพ ภิกษุ ประพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่ว ชุ่มรอบ เต็มรอบ ด้วยปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวก ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอ ที่ปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ฉันนั้นเหมือนกัน แม้นี้ก็เป็นสมาธิของเธอประการหนึ่ง หมวดทุติยฌาน มานพ ข้ออื่นยังมีอีก เพราะสงบวิตกวิจารเสียได้ ภิกษุจึงบรรลุฌานที่สอง อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน นำให้เกิดสมาธิมีอารมณ์อันเดียว ไม่มีวิตกวิจาร มีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ เธอประพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่ว ชุ่มรอบ เต็มรอบ ด้วยปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิ ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัว ที่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี มานพ เปรียบเหมือนห้วงน้ำอันลึก มีน้ำอันพุ่ง ไม่มีปากทางน้ำเข้าทางทิศตะวันออก ทิศใต้ ทิศตะวันตก ทิศเหนือ และฝนก็ไม่ตกเพิ่มน้ำให้แก่ห้วงน้ำนั้น ตลอดกาลโดยกาล ท่อน้ำเย็นพุ่งขึ้นจากห้วงน้ำ ประพรมทำให้ชุ่มถูกต้องห้วงน้ำนั้นเอง ส่วนไหนๆของห้วงน้ำนั้นที่น้ำเย็นไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ข้อนี้ฉันใด มานพ ภิกษุประพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่ว ชุ่มรอบ เต็มรอบ ด้วยปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิ ส่วนใดส่วนหนึ่งในกายเธอที่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ฉันนั้นเหมือนกัน แม้นี้ก็เป็นสมาธิของเธอประการหนึ่ง หมวดตติยฌาน มานพ ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุ เพราะความจางคลายไปแห่งปีติ เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย จึงบรรลุฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่า ผู้ได้บรรลุฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข ดังนี้แล้วแลอยู่ เธอประพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่ว ชุ่มรอบ เต็มรอบ ด้วยสุขหาปิติมิได้ ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัว ที่สุขหาปิติมิได้ไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี มานพเปรียบเหมือนในหนองบัวอุบลหนองบัวปทุมหนองบัวบุญทริกมีดอกอุบลดอกปทุมดอกบุญทริกบางเหล่าที่เกิดอยู่ในน้ำเจริญอยู่ในน้ำยังขึ้นไม่พ้นน้ำจมอยู่ภายใต้อันน้ำเลี้ยงไว้ ดอกบัวเหล่านั้นถูกน้ำเย็นแช่ชุ่มถูกต้องตั้งแต่ยอดตลอดรากส่วนไหนๆของดอกบัวเหล่านั้นทั่วทั้งดอกที่น้ำเย็นไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ข้อนี้ฉันใด มานพภิกษุประพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบด้วยสุขหาปิติมิได้ ส่วนใดส่วนหนึ่งในกายเธอที่สุขหาปิติมิได้ไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีฉันนั้นเหมือนกัน แม้นี้ก็เป็นสมาธิของเธอประการหนึ่ง หมวดจตุทฌาน มานพข้ออื่นยังมีอีกภิกษุเพราะละสุขและทุกข์เสียได้เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อนจึงบรรลุฌานที่สี่อันไม่ทุกข์ไม่สุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ เธอนั้นนั่งแผ่ไปตลอดกายนี้ด้วยใจอันบริสุทธิ์ผ่องใส ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัวที่ใจอันบริสุทธิ์ผ่องใสไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี มานพเปรียบเหมือนชายคนหนึ่งนั่งคลุมตัวด้วยผ้าขาวตลอดศีรษะ ส่วนไหนๆในกายเธอทั่วทั้งตัวที่ผ้าขาวไม่ถูกต้องแล้วคือไม่คลุมแล้วมิได้มี ข้อนี้เป็นฉันใด มานพภิกษุนั่งแผ่ใจอันบริสุทธิ์ผ่องใสไปตลอดกายนี้ส่วนใดส่วนหนึ่งในกายเธอทั่วทั้งตัวที่ใจอันบริสุทธิ์ผ่องใสไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีฉันนั้นเหมือนกัน แม้นี้ก็เป็นสมาธิของเธอประการหนึ่ง มานพนี้แลอริยสมาธิขันธ์นั้นที่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นทรงสรรเสริญและทรงชักชวนมหาชนนี้ให้สมาทานให้เข้าไปอยู่ให้ตั้งไว้เฉพาะ จบอริยสมาธิขันธ์ 3. ปัญญาขันธ์ ท่านอานนท์ผู้เจริญอริยปัญญาขันธ์นั้นเป็นอย่างไรเล่าที่พระสมณโคดมทรงสรรเสริญและทรงชักชวนมหาชนนี้ให้สมาทานให้เข้าไปตั้งอยู่ให้ตั้งไว้เฉพาะ หมวดญาณทัศนะ ภิกษุนั้นครั้นจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสเป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงานตั้งอยู่อย่างไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้ว เธอชักนำจิตไปเพื่อญาณทัศนะเธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า กายของเรานี้มีรูปประกอบด้วยมหาภูตทั้งสี่ มีมารดาบิดาเป็นแดนเกิด เจริญขึ้นด้วยข้าวสุกและขนมสด ต้องห่อหุ้มนวดฟันอยู่เนืองนิด แต่ก็ยังมีการแตกทำลายสึกกร่อนเป็นธรรมดา แต่วิญญาณของเรานี้อาศัยอยู่ในกายนั้น เนื่องอยู่ในกายนั้น เธอรู้เห็นอย่างชัดเจน เปรียบเหมือนมณีไพฑูรย์อันสวยงาม สมชาติแก้ว แปดเหลี่ยม เจรไนดีแล้ว สดใส ผ่องใส ถึงพร้อมด้วยคุณค่าทั้งปวง ในแก้วนั้นมีด้ายร้อยอยู่ สีเขียวบ้าง สีเหลืองบ้าง สีแดงบ้าง สีขาวบ้าง สีส้มบ้าง บุรุษผู้มีตาดีวางแก้วนั้นลงในมือแล้ว ก็จะเห็นโดยประจักษ์ว่า มณีไพฑูรย์นี้เป็นของสวยงาม สมชาติแก้ว แปดเหลี่ยม เจรไนดีแล้ว สดใส ผ่องใส ถึงพร้อมด้วยคุณค่าทั้งปวง ในแก้วนั้นมีด้ายร้อยอยู่ สีเขียวบ้าง สีเหลืองบ้าง สีแดงบ้าง สีขาวบ้าง สีส้มบ้าง ฉันนั้นเหมือนกัน แม้นี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่ง หมวดมโนมยิทธิ ภิกษุนั้นครั้นจิตตั้งมั่น บริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลส ปราศจากอุปกิเลส เป็นธรรมชาติอ่อนโยน ควรแก่การงาน ตั้งอยู่อย่างไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้ว เธอชักนำจิตไปเพื่อการเนรมิตกายอันสำเร็จด้วยใจ เธอถอดกายอื่นออกจากกายนี้ เป็นกายมีรูป สำเร็จจากใจ มีอวัยวะน้อยใหญ่ มีอินทรีย์ไม่เสื่อมทราม ถอดออกมาได้ เปรียบเหมือนชายผู้หนึ่ง ชักไส้หญ้าปล้องออกจากหญ้าปล้อง เขากำหนดได้ว่า นี่หญ้าปล้อง นี่ไส้หญ้าปล้อง หญ้าปล้องเป็นอย่างหนึ่ง ไส้หญ้าปล้องเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ไส้นั้นชักออกมาจากหญ้าปล้องนั่นเอง อีกอย่างหนึ่ง เปรียบเหมือนชายผู้หนึ่ง ชักดาบออกจากฝัก เขากำหนดได้ว่า นี่ดาบ นี่ฝัก ดาบเป็นอย่างหนึ่ง ฝักเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ดาบชักออกจากฝักนั่นเอง อีกอย่างหนึ่ง เปรียบเหมือนชายคนหนึ่ง ยกงูขึ้นจากข้อง เขากำหนดได้ว่า นี่งู นี่ข้อง งูเป็นอย่างหนึ่ง ข้องก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่งูยกออกมาจากข้องนั่นเอง ฉันนั้นเหมือนกัน แม้นี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่ง หมวดอิทธิวิธี ภิกษุนั้นครั้นจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสเป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงานตั้งอยู่อย่างไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้ว เธอชักนำจิตไปเพื่ออิทธิวิธีคือวิธีเครื่องแสดงฤทธิ์ เธอย่อมบรรลุวิธีเครื่องแสดงฤทธิ์หลายประการทำคนเดียวเป็นคนมากได้ทำคนมากกลับเป็นคนเดียวได้ทำที่กำบังให้เป็นที่แจ้งทำที่แจ้งให้เป็นที่กำบังไปได้ไม่ขัดข้องทะลุฝาทะลุกำแพงทะลุภูเขาเหมือนไปในที่อากาศ ผุดขึ้นและดำลงในแผ่นดินได้เหมือนในน้ำ ไปได้เหนือน้ำเหมือนบนแผ่นดิน ลอยไปในอากาศได้ทั้งที่ยังนั่งคูขาเหมือนนกมีปีก ลูบคลำดวงจันทร์และดวงอาทิตย์อันมีฤทธิ์อานุภาพมากได้ด้วยฝ่ามือ แสดงอำนาจด้วยกายเป็นไปตลอดถึงพรหมโลก ทำได้ด้วยความเชี่ยวชาญเปรียบเหมือนนายช่างหม้อหรือลูกมือของนายช่างหม้อผู้เชี่ยวชาญเมื่อขยำดินไว้ดีแล้วปรารถนาจะทำภาชนะดินชนิดต่างๆกันก็พึงทำภาชนะดินชนิดต่างๆนั้นได้สำเร็จ อีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนนายช่างงาหรือลูกมือของนายช่างงาผู้เชี่ยวชาญเมื่อแต่งงาดีแล้วถ้าปรารถนาวัตถุงาชนิดต่างๆก็ทำวัตถุนั้นให้สำเร็จได้ อีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนนายช่างทองหรือลูกมือของนายช่างทองผู้เชี่ยวชาญเมื่อแต่งเนื้อทองคำดีแล้วตนปรารถนาเครื่องทองชนิดต่างๆก็ทำเครื่องทองรูปต่างๆให้สำเร็จได้ฉันนั้นเหมือนกัน แม้นี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่ง หมวดที่ประโสต ภิกษุนั้นครั้นจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสเป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงานตั้งอยู่อย่างไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้ว เธอชักนำจิตไปเพื่อโสตธาตุอันเป็นทิพย์ เธอมีโสตธาตุเป็นทิพย์หมดจดวิเศษล่วงเกินโสตธาตุของสามัญมนุษย์ได้ยินเสียงทั้งสองชนิดคือทั้งเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ทั้งจากที่ใกล้และไกลได้ชัดเจนว่าเป็นเสียงอะไร เช่นเดียวกับชายเดินทางไกลเขาได้ยินเสียงกลองบ้างเสียงตะโพนเสียงสังเสียงบันเดาะเสียงเปิงมางบ้างจากในเมือง เขาย่อมสามารถกำหนดได้ว่านั่นเสียงกลองนั่นเสียงตะโพนนั่นเสียงสังเสียงบันเดาะเสียงเปิงมางฉันนั้นเหมือนกัน แม้นี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่ง หมวดเจโตปริยญาณ ภิกษุนั้นครั้นจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสเป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงานตั้งอยู่อย่างไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้ว เธอชักนำจิตไปเพื่อญาณเครื่องกำหนดรู้ใจผู้อื่น เธอย่อมกำหนดรู้ใจสัตว์เหล่าอื่นบุคคลเหล่าอื่นด้วยใจของตนรู้จิตของผู้มีราคะว่ามีราคะ ไม่มีราคะว่าไม่มีราคะ มีโทสะว่ามีโทสะ ไม่มีโทสะว่าไม่มีโทสะ มีโมหะว่ามีโมหะ ไม่มีโมหะว่าไม่มีโมหะ หดหู่ว่าหดหู่ฟุ้งซ่านว่าฟุ้งซ่านมีจิตเป็นมหคตะจิตใหญ่ว่าเป็นมหคตะ ไม่มีจิตเป็นมหคตะว่าไม่เป็นมหคตะ มีจิตอื่นยิ่งกว่าว่ามีจิตอื่นยิ่งกว่าไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าว่าไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่า มีจิตตั้งมั่นว่ามีจิตตั้งมั่นไม่มีจิตตั้งมั่นว่าไม่มีจิตตั้งมั่น มีจิตหลุดพ้นว่ามีจิตหลุดพ้นไม่มีจิตหลุดพ้นว่าไม่มีจิตหลุดพ้น แต่ละอย่างรู้ได้ชัดเจน เปรียบเหมือนชายหนุ่มหญิงสาวรักการแต่งตัวเมื่อส่องดูเงาแห่งหน้าของตนในกระจกเงาอันหมดจดผ่องใส หรือในน้ำอันใสถ้ามีไฟฟ้าก็รู้ว่ามีไฟฟ้า ถ้าไม่มีไฟฟ้าก็รู้ว่าไม่มีไฟฟ้าฉันนั้นเหมือนกัน แม้นี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่ง หมวดปุพเพนิวาสานุสติญาณ ภิกษุนั้นครั้นจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสเป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงานตั้งอยู่อย่างไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้ว เธอชักนำจิตไปเพื่อปุเพนิวาสานุสติญาณเธอย่อมระลึกถึงขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยในภพก่อนได้หลายประการคือระลึกได้ชาติหนึ่งบ้างสองชาติสามชาติสี่ชาติห้าชาติ10ชาติ20ชาติ30ชาติ40ชาติ50ชาติบ้าง100ชาติพันชาติแสนชาติบ้าง ตลอดหลายสังวัตกัปหลายวิวัตกัปหลายสังวัตกัปและวิวัตกัปบ้าง ว่าเมื่อเราอยู่ในภพโน้นมีชื่ออย่างนั้นมีโคดมีวรรณะมีอาหารอย่างนั้นอย่างนั้น เสวยสุขและทุกข์เช่นนั้นเช่นนั้น มีอายุสุดลงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้เกิดในภพโน้นมีชื่อโคดวรรณะอาหารอย่างนั้นอย่างนั้น ได้เสวยสุขและทุกข์เช่นนั้นเช่นนั้นมีอายุสุดลงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นๆแล้วมาเกิดในภพนี้ เธอนั้นระลึกถึงขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยในภพก่อนได้หลายประการ พร้อมทั้งอาการและลักษณะดังนี้ ระลึกได้ชัดเจน เปรียบเหมือนชายผู้หนึ่งออกจากบ้านตนไปบ้านอื่น แล้วออกจากบ้านนั้นไปสู่บ้านอื่นอีก แล้วออกจากบ้านนั้นๆกลับมาสู่บ้านของตน เขาจะระลึกได้อย่างนี้ว่า เราออกจากบ้านตนไปสู่บ้านโน้น ที่บ้านโน้นนั้น เราได้ยืน ได้นั่ง ได้พูด ได้นิ่ง อย่างนี้อย่างนี้ ครั้นออกจากบ้านนั้นแล้ว ได้ไปสู่บ้านโน้นอีก แม้ที่บ้านโน้นนั้น เราได้ยืน ได้นั่ง ได้พูด ได้นิ่ง อย่างนั้นอย่างนั้น เราออกจากบ้านนั้นแล้ว กลับมาสู่บ้านของตนนั่นเทียว ฉันนั้นเหมือนกัน แม้นี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่ง หมวดจุตูปปาตญาณ ภิกษุนั้นครั้นจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลส ปราศจากอุปกิเลส เป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงาน ตั้งอยู่อย่างไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้ว เธอชักนำจิตไปเพื่อญาณเครื่องรู้ซึ่งจุติและอุปาปาตะของสัตว์ทั้งหลาย เธอมีจักขุทิพย์บริสุทธิ์กว่าจักขุของสามัญมนุษย์ ย่อมแลเห็นสัตว์ทั้งหลายจุติอยู่บังเกิดอยู่ เลวทราม ปราณีต มีวรรณะดี มีวรรณะเลว มีทุกข์ มีสุข เธอรู้แจ้งชัดหมู่สัตว์ผู้เข้าถึงตามกรรมว่า ผู้เจริญทั้งหลาย สัตว์เหล่านี้หนอประกอบกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ผู้ติเตียนพระอริยเจ้าทั้งหลาย เป็นมิจฉาทิฏฐิ ประกอบการงานด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่กายแตกตายไป ย่อมพากันเข้าสู่อบายทุคติวินิบาตนรก ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ส่วนสัตว์เหล่านี้หนอ ประกอบกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยเจ้า เป็นสัมมาทิฏฐิ ประกอบการงานด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่กายแตกตายไป ย่อมพากันเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ เธอมีจักขุทิพย์บริสุทธิ์ล่วงจักขุสามัญมนุษย์ เห็นเหล่าสัตว์ผู้จุติอยู่ บังเกิดอยู่ เลว ประณีต มีวรรณะดี วรรณะทราม มีทุกข์ มีสุข เธอรู้ชัดหมู่สัตว์ผู้เข้าถึงตามกรรมได้ดังนี้ เห็นชัดแจ้ง เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีจักษุ ยืนอยู่บนปราสาทที่ทางสามแพร่งกลางนคร เขาจะเห็นมนุษย์เข้าไปในเรือนบ้าง ออกมาจากเรือนบ้าง เที่ยวไปตามถนนด้วยรถบ้าง นั่งอยู่กลางทางสามแพร่งบ้าง เขาเห็นชัดเจนอย่างนี้ว่า มนุษย์พวกนี้เข้าไปในเรือน พวกนี้ออกจากเรือน พวกนี้เที่ยวไปตามถนนด้วยรถบ้าง พวกนี้นั่งอยู่กลางทางสามแพร่ง ดังนี้ ฉันนั้นเหมือนกัน แม้นี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่ง หมวดอาสวัคยญาณ ภิกษุนั้นครั้นจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสเป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงานตั้งอยู่อย่างไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้ว เธอชักนำจิตไปเพื่ออาสวัคยญาณเธอย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้เหตุแห่งทุกข์นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้ทางให้ถึงความดับไม่มีเหลือแห่งทุกข์ และเหล่านี้เป็นอาสวะทั้งหลายนี้เหตุแห่งอาสวะทั้งหลายนี้ความดับไม่มีเหลือแห่งอาสวะทั้งหลาย นี้เป็นทางให้ถึงความดับไม่มีเหลือแห่งอาสวะทั้งหลาย เมื่อเธอรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้จิตก็พ้นจากกามาสวะภวาสวะและอวิชชาสวะ ครั้นจิตพ้นวิเศษแล้วก็เกิดญาณอย่างรู้ว่าจิตพ้นแล้วเธอรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์จบแล้วกิจที่ต้องทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก รู้ชัดแจ้ง เปรียบเหมือนห้วงน้ำใสที่ไหลเขาใสสะอาดไม่ขุ่นมัว คนมีจักษุยืนอยู่บนฝั่งในที่นั้นเขาจะเห็นหอยตัวกลมบ้างตัวแบนบ้างก้อนกรวดก้อนหินบ้างฝูงปลาบ้างอันหยุดอยู่และว่ายไปในห้วงน้ำนั้น เขาจะเห็นชัดเจนรู้สึกว่าห้วงน้ำนี้ใสไม่ขุ่นเลยหอยก้อนกรวดก้อนหินปลาทั้งหลายเหล่านี้หยุดอยู่บ้างเที่ยวไปบ้างในห้วงน้ำนั้นฉันนั้นเหมือนกัน แม้นี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่ง มานพนี้แลอริยปัญญาขันธ์นั้นที่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นทรงสรรเสริญและทรงชักชวนมหาชนนี้ให้สมาทานให้เข้าไปอยู่ให้ตั้งไว้เฉพาะ จบอริยปัญญาขันธ์